สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทำกุ้งดองซีอิ๊วนะคะ สูตรง่ายๆสไตล์สาวหน้ามนคนมักกินนะคะ วัสดุอุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกุ้งที่เราเตรียมไว้นะคะ ล้างน้ำเปล่าล้างแช่โซดาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ เอาข้างหลังน้องออกไปแล้วเรียบร้อยนะคะ นี่นะคะ เตรียมกุ้งใส่กล่องแบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็จะนำอุปกรณ์ที่เราเตรียมไว้ก็จะมีหัวไชเท้านะคะ หัวไชเท้าจะหั่นแบบไหนก็ได้นะคะ หั่นแบบตามที่สะดวกเรานะคะ แต่ก็จะหั่นเป็นแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นแครอทนะคะ แล้วก็ถัดมาจะเป็นกระเทียม นะคะ แล้วก็จะมี งาขาวนะคะ งาขาวเราจะยังไม่คั่วนะคะ อันนี้สูตรใครสูตรมันนะคะ แล้วก็ ง่ายๆคือขาดไม่ได้ก็คือโชยุนะคะใช้โชยุแบบขวดแบบนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราเตรียมกุ้งนะคะ เตรียมกุ้งใส่กล่องไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ เราก็จะมาเทโชยุลงเลย ง่ายๆเลยนะคะทำแบบง่ายๆ อันนี้แพททำไปหลายรอบแล้วนะคะ นี่นะคะ เราก็เอาโชยุลงไปเลยค่ะ ทำหลายรอบอร่อยด้วย แซ่บนำ <laughs> นี่นะคะ ใส่ไปเลย ใส่ให้ท่วมตัวกุ้งนะคะ ใส่ไปเลยนะคะบีบไปเลย ง่ายๆนะคะ ลองทำทานดูนะคะ อันนี้ก็ซื้อกุ้งมาประมาณ120 บาทนะคะ ครึ่งกิโล นะคะ ใส่ไปใส่ไป น่าจะทั้งขวด ใส่หมดขวดเลยนะคะ นี่ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ง่ายมากนะคะ ไม่มีอะไรยุ่งยากเลยค่ะ ใส่ หัวไชเท้า แครอทนี่นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ กระเทียม นี่นะคะ เยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าชอบกินหัวไชเท้ากับ แครอทนะคะ แล้วก็กระเทียมโรยไปเลย นี่นะคะ นี่นะคะ ไม่มีอะไรยุ่งยากนะคะ มันก็จะพอดีเลยค่ะ ตัวกุ้งน้องเขาก็จะอยู่ข้างล่างนะคะ นะคะ นี่ประมาณนี้ค่ะ นี่นะคะ นี่จ้า กด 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 กดให้น้องเขาลงนะคะ กด กดให้แครอทกับหัวไชเท้าลงไปอยู่นะคะ ให้น้ำโชยุมันท่วมนะคะ เสร็จเรียบร้อยก็นำงาขาวนะคะ โรยเลยจ้ะ โรยไปเลยค่ะ ถ้าใครชอบพริกก็ใส่พริกได้นะคะ แต่แพทไม่ใส่นะคะ ทำง่ายๆ ทำทานเองนะคะ กดไปแล้วก็เสร็จแล้วเดี๋ยวแพทก็จะปิดฝาไว้นะคะ ปิดฝาไว้ แล้วก็นำไปแช่ตู้เย็นนะคะ ประมาณสัก 4-5 ชั่วโมงก็นำออกมาทานได้แล้วนะคะ แต่ว่าแพทว่าจะทานพรุ่งนี้ <laughs> ทำไว้แล้วเดี๋ยวทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ นี่เรียบร้อยแล้วค่ะ กุ้งดองซีอิ๊วสูตรสาวหน้ามนคนมักกิน Chanal อันนี้แพทไม่ใส่พริกนะคะพี่ๆ ไม่ใส่พริกนะคะ เพราะว่าแพทไม่ทานเผ็ดนะคะ ก็เลยไม่ใส่พริกนะคะ นี่นะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆ นะคะ สำหรับการรับชมนะคะ ฝากติดตามช่องสาวหน้ามนคนมักกิน Chanal ไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆ เลยค่ะ สวัสดีค่ะ